สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันกับ Carnival Luxury ตัวเครื่องดีเซลนะครับ ซึ่งเป็น Generation ที่ สี่ นะครับ วันนี้ก็รีวิวแบบละเอียดนะครับ อีกทีหนึ่งสำหรับคนที่กำลังจะตัดสินใจเปรียบเทียบกับตัว เอช อี วี นะครับ เริ่มต้นที่กระจังหน้ากันก่อนเนาะกระจังหน้าก็จะเป็นแบบ อ่าเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แล้วก็ก็จะมีเส้น Daytime Running Light แนวนอนแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็จะมี Fog Lamp อยู่ด้านล่าง สอง จุดนะครับ แล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับ ด้านหน้าทั้งหมด สี่ จุดมาพร้อมกับตัวเรดาร์ด้านหน้านะครับ ตัวที่ที่จะตัวเป็นตัวระบบ เอ ดี เอ เอส นะครับ อันนี้คือในส่วนของด้านหน้านะครับ เป็น Tiger Nose แบบฉบับเกียร์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่ด้านด้านข้างนะครับ ในส่วนของล้อนะครับ ล้อและยางที่ให้มาเนี่ยจะเป็นแม็กรมดำสี monotone นะครับ แล้วก็ยางนะครับที่เขาให้มาก็จะเป็นซีรีส์ สองสามห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบเก้า นะครับ เป็น Goodyear นะครับ ตัวนี้เป็นยางที่ทำให้นุ่มนวลนะครับ เก็บเสียงเงียบนะครับ เวลาที่ขับขี่ทางไกลนะครับ จะไม่สะท้านสะท้อนเสียงขึ้นไปในห้องโดยสารนะครับ จะให้ความเงียบและความนุ่มนวลนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นกระจกด้านข้างเป็นปรับพับไฟฟ้า แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับ ที่ติดอยู่ด้านนี้นะครับ เป็นสี two-tone นะครับผม แล้วก็ ในส่วนของ ประตูนะครับ ก็จะเป็นระบบ keyless นะครับ เป็นระบบ keyless ก็คือจะมีปุ่ม แบบนี้นะครับ แล้วก็ไฮไลท์สำคัญของคันนี้ก็คือประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ วิธีการเปิดจะมีอยู่ สาม แบบด้วยกันนะครับ ก็คือวิธีที่ หนึ่ง ก็คือกดปุ่ม สีดำตรงนี้กับ ยก handle ขึ้นมานะครับ หรือ นะครับ หรือ เราตั้งค่าไว้นะครับสำหรับ Auto Sliding Door นะครับ ก็คือเรามีกุญแจอยู่ในตัวนะครับ เดินถือของอุ้มลูกมานะครับ เราไม่มีมือที่จะไปล้วงที่จะปลดนู่นนี่นั่นนะครับ เราตั้งค่าแบบนี้เอาไว้ เรามายืนอยู่ข้างๆตรงนี้นะครับ ประตูสไลด์มันก็จะเปิดให้ อันนะอันนี้ก็จะเป็นความสะดวกสบายที่มีมาให้นะครับผม อ่ะ เนี่ยประตูก็เป็นสไลด์แบบนี้เลย นะครับ แล้วก็เวลาที่เราปิดเนี่ยมันก็จะมีระบบกันหนีบด้วยนะครับ กรณีที่มีเด็กมายืนอยู่แล้วมีคนปิดอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น safety ของเรานะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูข้างในเนาะเดี๋ยวเราดูรอบคันกันก่อนนะครับ อ่า ล้อและยางข้างหน้าเนี่ยเหมือนกันนะครับ เท่ากันเลยนะครับ อ่าช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างต้องบอกก่อนว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็น MacPherson Strut นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น Multi-Link นะครับอ่า แล้วก็เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ของ Carnival เลยก็คือแผ่นนี้นะครับ เขาก็จะเป็นลายดิจิตอลนะครับ ถ้าเรามาดูตรงนี้นะครับ มันจะมีความมิติ มันจะมีมิตินะครับ ตัวนี้เพิ่มความ luxury ให้กับตัวนี้นะครับ มาถัดมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังแน่นอนอยู่แล้วครับ ก็จะเป็นประตู ด้านหลังเป็นประตูไฟฟ้านะครับ ประตูหลังไฟฟ้านะครับ แล้วก็ ในส่วนของไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายของเราก็จะเป็น แอล อี ดี เนาะ ก็จะมีเส้น ปุ๊บมาเกือบจะจดกันตรงนี้นะครับ เราจะเว้นโลโก้ไว้จุดหนึ่ง นะครับ เป็น light bar ยาวๆนะครับ ตัวนี้เพิ่มความสวยงามนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟทับทิมจะอยู่ด้านนี้นะครับ อยู่ตรง bumper หลังนะครับ อ่า แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด สี่ จุดด้านหลังนะครับ อันนี้ประตูหลังนะครับ เราสามารถตั้งระดับ ความสูงของ ตัวประตูหลังไฟฟ้าได้นะครับ แบบนี้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราสามารถตั้งค่าได้ทั้งในจอและ ตรงนี้ได้นะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดบ้านใครนะครับที่ ความสูงของ โรงจอดรถค่อนข้างจำกัด นะครับ เราก็สามารถตั้งค่าได้โดยการที่เราต้องการแบบไหน สมมุติเราต้องการความสูงแค่นี้พอนะครับ เพราะบางทีบางทีคุณผู้หญิงอาจจะตัวเล็กอย่างนี้ อาจจะเอื้อมไป ไม่ถึงนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ค้างไว้นะครับ มันก็จะมีเสียงดังปิ๊บปิ๊บ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ และพอเราเปิดมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ความสูงมันก็จะ ค้างไว้อยู่ที่เราเซตเอาไว้เมื่อสักครู่นะครับ อ่ะ เราลองมาดูกันเนาะว่ามันจะจำหรือเปล่า นี่เห็นไหม นะครับ ง่ายมากๆแค่ปลายนิ้วเท่านั้นเองนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราจะเอากลับคืนไปอีกปุ๊บเราก็แค่ดันไป ปุ๊บแล้วกดเซฟนะครับ อีกรอบหนึ่ง ปิ๊บปิ๊บแน่อันนี้ก็ คืนสู่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเท่ากับหลังคาพอดี นะครับ อ่ะมาดูไฮไลท์อีกอีกอีกจุดหนึ่งนะครับของตัวเก็บของ นะครับทั้งด้านหลังเนี่ยนะครับของตัว Carnival นะครับ เอ่อนี่ มันจะเป็นหลุมลึกนะครับขนาดนี้เลยนะ หลุมลึกนะครับ สามารถเก็บของได้เยอะนะครับแล้วก็เก็บ พวกสัมภาระต่างๆของลูกของเรานะครับเวลาที่เดินทางไกลนะครับหรือเราไปออกก๊วนออกรอบกับ บรรดาแก๊งเรานะครับ ใส่ ถุงกอล์ฟได้แนวตั้งนะครับปกติรถที่เราใช้กันเนี่ยเราจะไปวางแนวนอนเนาะต้องบอกว่าถุงกอล์ฟนี่มันใหญ่มากนะครับใหญ่แล้วก็ยาวนะ อันนี้เป็นรถที่สามารถตั้งได้นะแต่ถ้าเกิดเรามองด้านนอกเนี่ยเฮ้ยรถมันมีความแบนๆอยู่เอ๊ะมันไม่น่าจะใส่ได้นะ ด้วยความที่เขาออกแบบมาเป็นหลุมแบบนี้มันจึงใส่ได้นะครับทีนี้มาดู เบาะด้านหลังแถวสามนะครับ เขาก็จะแบ่งเป็นหกสิบ สี่สิบให้นะครับ สมมุติว่าเรานั่งไม่เต็มเจ็ดเนาะเรานั่งไม่เต็มเจ็ดนะครับเราต้องการที่จะพับ วางของนะครับ เราก็แค่ยก handle นี้ขึ้นมานะครับปุ๊บ ง่ายๆแบบนี้เลย แล้วก็กดมันไปพลึบ สองวินาทีเสร็จนะครับ อ่าเราก็จะสามารถวางของเพิ่มเติมแนวนี้ได้นะครับซึ่งพอเราพับ ออกมาแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันจะเป็น แบบ fall flat แบบนี้เลยเรียบไปกับตัวรถแบบนี้นะครับ หรือเราจะ พับทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ นี่ปุ๊บ เห็นไหม ง่ายมากๆ ผู้หญิงก็สามารถทำได้ ผู้หญิงตัวเล็กๆ บางๆนะครับ ก็สามารถยกได้มันไม่ได้หนักอะไรเลยนะครับ คือเขาออกแบบมาให้ ตอบโจทย์กับทุกคนทุก เจเนอเรชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้สูงอายุคนผู้ชายผู้หญิง นะครับ อ่ะแล้วทีนี้ถ้าเกิดสมมุติเราจะยกขึ้นมาเหมือนเดิมจะทำยังไง ก็เหมือนเดิมครับ ยก handle นี้ขึ้นมาปุ๊บเห็นไหมมันก็จะขึ้นตามมือเรามาเลยปุ๊บ แบบนี้ให้ดังกรึบแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องกลัวมันพังนะ แล้วก็จะมีเชือกแบบนี้นะครับ ดึงมาปุ๊บ นี่ครับผม ดึงมาปุ๊บ แบบนี้เลยนะครับ ก็จะอยู่ในสภาพที่ นั่งได้นะครับผม เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม ง่ายมากๆครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขามี ช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆไว้ให้เราเก็บของ กระจุกกระจิกนะครับ แล้วก็จะมี power outlet นะครับ power outlet อยู่ด้านนี้นะครับ และไอช่อง ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องสำหรับ เก็บเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ พวกบล็อก ประแจขัน ยางอะไหล่ นะครับ พวกนี้จะอยู่ตรงด้านนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ด้านในรถกันนะครับ ใน Driver Cockpit ของเรานะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรเนี่ย เปิดมาปุ๊บ เบาะเขาก็จะ welcome ให้เรานะครับ welcome ให้เราเพื่อให้เราอ่ะ ขึ้นรถง่ายนะครับ อ่ะพอผมขึ้นมานะครับ feeling แรกเลยที่ผมขึ้นมานะครับ ก็คือ เหมือนนั่งโซฟาอยู่ที่บ้านเลยนะครับ ด้วยตำแหน่งการนั่งท่านั่ง หรือ เนี่ยครับ ด้านนี้ แล้วก็จะเห็นในส่วนของ ทัศนวิสัยที่ กว้างมากนะครับ คือจะมีความรู้สึกว่าไม่มีเสา A เสา B มามาขวางเลยนะครับ เราจะมองเห็น ถนนเนี่ย ได้แบบกว้างมากๆนะครับ ผมคิดว่าน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศานะครับ คืออยู่ในระดับตาเราเลย คือเวลาเราขับจริงๆเนี่ยเราก็จะได้เห็นแบบกว้างมากนะครับ ตัวนี้มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ อ่ะ ทีนี้ มาในส่วนของ พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยของเราก็จะเป็น multi function นะครับ เป็นทรงกลมแบบนี้นะครับ อันนี้ผมผมว่าดีนะสำหรับทรงกลมแบบนี้ นะครับ คือมันจะช่วยเวลาแบบ เราเลี้ยวง่ายนะครับ ถ้าเป็นวงกลมแบบนี้นะ แต่ถ้าเป็นรถสมัยใหม่เนี่ย มันจะมีความเหลี่ยมความ D shape นะครับ D shape ก็คือมันจะตัดตรงนี้มันดี ตรงที่เราเข้าง่ายนะสำหรับคนที่ตัวใหญ่ ๆ นะครับ แต่มันก็มีข้อเสีย นะครับ เวลาเราที่เราเลี้ยวเนี่ยมันจะไม่ smooth เท่าไหร่นะครับอ่ะ ในฝั่งของ เอ ดี เอ เอส ต่างๆนะครับ จะอยู่ฝั่งนี้ ในส่วนของ Infotainment ควบคุม Infotainment จออยู่ฝั่งนี้นะครับ พวงมาลัยเนี่ย ตัวนี้เราสามารถตั้งค่าได้ สี่ ระดับด้วยกันนะครับ ก็จะมีขึ้นลงแบบนี้ เข้าออกแบบนี้นะครับ สี่ ระดับด้วยกันนะครับ ทีนี้มันจะมีฟังก์ชันอีกอันหนึ่งนะครับ ที่อยู่ด้านหลังพวงมาลัยนะครับ ข้างซ้ายลบนะครับ ข้างขวาบวกนะครับ ตัวนี้เป็น paddle shift นะครับ ในการ shift เกียร์ นะครับ เราสามารถแบบ ไล่เกียร์เองได้ตรงนี้เนาะ เพราะว่าด้วยความที่มัน เกียร์ของเรามันเป็น shift by wire ทรงกลมแบบนี้นะครับ มัน หมุนขวา D นะครับ หมุน R ด้านซ้ายนะครับ มันเป็น single speed ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันจะสามารถไล่ shift เกียร์ตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้ช่วยในการเร่งแซงนะครับ จะทำให้แซงขาดได้มากยิ่งขึ้นเนาะ นะครับ ปุ่ม push start นะครับ นี่เปิดขึ้นมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบนี้นะครับ หน้าจอของเรานะครับก็จะเป็น ดิจิตอลทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งเรือนไมล์ทั้ง จอ Infotainment ที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้ สอง ระบบนะครับ ปุ่มควบคุม Volume อยู่ด้านนี้และด้านนี้นะครับ ตัวนี้ยังจะเป็นยังเป็น Hard Touch อยู่ ซึ่งผมว่ามองว่ามันเป็นข้อดีนะ คือในเรื่องของความสะดวกในการใช้งานจริงๆนะครับ ซึ่งเรา ถ้าเราจินตนาการว่าถ้ามันเป็นดิจิตอลทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ เราจะต้องพุ่งโฟกัสไปที่จอนะครับ แล้ว อาจจะลื่น อาจจะกดไม่ถนัดนะครับ แต่แบบนี้โดนแน่นอนนะครับ ในส่วนของแผงแอร์ต่างๆ ควบคุมเนี่ยนะครับ เป็น Dual Zone นะครับ แยกซ้ายขวานะครับ ปรับตรงนี้ได้เลยอยู่ทางนี้ทั้งหมดนะครับ คนขับเนี่ยสามารถปรับของแอร์เปิดปิดแอร์ด้านหลังให้ได้ด้วยนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะมีพอร์ต อ่านี่นี่นี่ ตัวนี้ก็จะมี wireless charger ให้หนึ่งจุดนะครับ ก็คือด้านนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่วางของ มีที่วางแก้ว มีที่วางโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ปุ่ม Drive Mode ก็จะปรับตรงนี้นะครับ ปุ่ม Auto Hold ปรับตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ใช้ได้เลยนะครับ สะดวกสบายมากๆ เป็น Hard Touch นะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าใช้งานสะดวกสบาย มันจะอยู่คู่กันเลยนะครับ ส่วนทีนี้ก็จะเป็นปุ่ม ปรับ การเป่าเบาะลมเย็นลมอุ่นนะครับ มีให้ทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งคนขับทั้งคนข้างคนขับ เนาะปรับได้สามระดับคุณเลือกเอาได้เลยนะครับ ว่าต้องการ เลเวลไหนเนาะ กล่องเก็บของเก็บของอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นกล่องเก็บของเฉยๆนะครับ ไม่มี power outlet ใดๆ นะ ลึกมากๆนะครับผม เราจะอยู่ตรงนี้นานหน่อยเนาะ เพราะว่าด้วย ปุ่มมันเยอะนะสำหรับคนขับเนี่ยนะ นะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นปุ่มเปิดไฟห้องโดยสาร ไฟอ่านแผนที่นะครับ แล้วก็จะเป็นปุ่ม เปิดซันรูฟนะครับ ทั้งหน้าและหลัง คือรถคันนี้มันมันจะมีซันรูฟอยู่สองตอนนะครับ คือตอนหน้าตอนหลัง แล้วก็มีซันเชดให้ทั้งคู่นะครับ เพื่ออตอบโจทย์กับเมืองร้อนอย่างเรานะครับ ซึ่งซันเชดเราเนี่ยไม่ได้เป็นผ้าบางๆนะครับ เราเป็น เป็นวัสดุแข็งๆ เป็นพลาสติกแข็งๆเลย นะครับ แล้วก็บุด้วยผ้าอีกทีหนึ่งนะครับ พอเราปิดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหมือนหลังคาเหล็กเลย คือมันจะไม่มีความร้อนลงมาเลยนะครับ อันนี้อันนี้เป็นข้อดีของ ซันรูฟของรถ Carnival เรานะครับ อ่า แล้วก็กระจกของเราก็จะเป็นกระจกกรองแสงอัตโนมัตินะครับ เวลาที่รถ สาดแสงสาดไฟมาปุ๊บ มันก็จะไม่จ้านะครับ มันจะกรองแสงให้นะครับ อัตโนมัติเลยนะครับ ทีนี้ไฟนะครับ ไฟ เลี้ยวไฟเนี้ยจะอยู่ฝั่งเดียวกับรถทั่วไปเลยนะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านขวานะครับ ส่วนที่ปัดน้ำฝนจะอยู่ด้านซ้ายนะครับทำให้เวลาที่ คุณสลับรถกับอาจจะสลับรถกับรถแฟน ซึ่งรถแฟนเป็นรถญี่ปุ่นนะครับ ขึ้นมาเนี่ยเราไม่ต้องสลับฝั่งเลยนะครับ เราสามารถใช้งานได้เลย เพราะว่ามันเหมือนกันนะครับ อ่า แล้วก็ปุ่มควบคุมต่างๆ ก็จะอยู่ในนี้ครบหมดเลยนะครับ ผมจะไม่อธิบายแบบละเอียดนะตอนนี้ เนาะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลัง นะครับ ใน พอเราเปิดประตูสไลด์ขึ้นมานะครับ สิ่งแรกที่ผมสังเกตก็คือ การขึ้นง่ายลงง่ายนะครับ คือเราทำมาตอบโจทย์สำหรับคนที่สูงอายุโดยเฉพาะเลยนะครับ คือมันมีมือจับตรงนี้ให้นะครับทำให้เราโหดขึ้นแล้วก็ก้าวขึ้นได้อย่างง่ายดายนะครับ สำหรับบ้านใครที่มี ผู้สูงอายุนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับผมอ่ะ พอเราเปิดไปแล้วเนี่ยสังเกตเลยว่านะครับ ในส่วนของเบาะเนี่ยมันจะมีความใหญ่เป็นพิเศษเลยนะครับ เนี่ย รองรับ แล้วก็ ในส่วนของ legroom เนี่ยเหลือเยอะมากนะครับ legroom headroom เหลือเยอะนะครับ บางคนอาจจะมองจากด้านนอกว่าไอ้รถมันมีความหลังคาต่ำหลังคาเตี้ยมันจะ นั่งแล้วมันจะอึดอัดไหมนะครับ เนี่ยด้วยความที่เราออกแบบเบาะออกมาแล้วทำให้นั่งจริง ๆ แล้วมันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะครับ แล้วด้วยกระจกด้านข้างเนี่ยที่มันมีบานใหญ่แบบนี้นะครับ มันทำให้ห้องโดยสารโปร่งมากยิ่งขึ้น มาแล้วก็ซันรูฟด้วย ทำให้ไม่มีความอึดอัดเลยนะครับ ทีนี้ฟังก์ชันเบาะของตัวนี้นะครับ ต้องต้องเล่าอย่างนี้ว่า ด้วยความที่มันเป็น captain seat เนาะ ฟังก์ชันเบาะมันก็จะมีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะ อ่า มันจะสามารถ ขยายออกนะครับ อ่ะ อันนี้ อันนี้ เดินหน้าถอยหลังก่อน เดินหน้าถอยหลังปุ๊บ แล้วก็อีกอันหนึงนะครับ อ่ะ ตัดได้ตัดนะ ตรงเนี้ย <laughs> ตัดได้ตัดนะ ปุ๊บ อ่ะ โอเค หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ฟังก์ชันเบาะก็จะมี เดินหน้าถอยหลังเข้าออกซ้ายขวานะครับ นี่ อันที่สองเนี่ยจะเป็นเข้าออกนะครับ ปึ๊บ ทำไมต้องทำอย่างนี้นะครับ เพื่อให้เกิด walk through ตรงนี้ เพื่อให้คนที่จะเดินเข้าไปแถวหลังเนี่ย สามารถทำได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิด อ่ะ อ่าเพื่อให้เกิด walk through ตรงนี้เนาะ มันก็จะเดินเข้าได้ง่ายนะครับ ในแถวที่สามนะครับ อ่าทีนี้ถ้าเกิดสมมุติเราต้องการเดินทางไกลๆนะครับ แล้วเราต้องการแบบอ่าปรับให้มัน สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นถึงขีดสุดของของตัวนี้เลยนะที่เราออกแบบมานะครับ แล้วก็นะครับ ดันไป ให้ติดตัวนี้เลยนะครับ ทีนี้ walk through เราก็จะเหลือน้อย นะครับ แล้วเราก็จะกด ตรงปุ่ม อ่า relaxation ตรงนี้นะ เป็นปุ่ม shortcut ปุ๊บ อ่ะ ดูนะครับ เราก็จะอยู่ในท่าที่ first class เลยนะ นะครับ มันจะช่วยบล็อกหลังเรา แล้วเป็นท่าที่สบายที่สุดนะที่เราออกแบบมานะครับ เวลาเดินทางไกลๆเนี่ยนะครับ แล้วด้วยความที่ในห้องโดยสารของเราเนี่ยมันกว้างมันใหญ่ แล้วก็ด้วยด้วยความที่ช่วงล่างของเราเนี่ยมันเป็น multi-link เนาะ เวลาที่ต้องจ้ำเนินจ้ำหลุม หรือว่ารอยต่อถนนต่างๆเนี่ยนะ ทำให้เวลาที่เราต้องการที่จะพักผ่อน หรือว่าเอนกายในเวลาเดินทางไกลๆนะครับสามสี่ร้อยโลห้าร้อยโลนะครับ ด้วยความที่มันมีตัวรองน่องด้วยมันจะสบายมากยิ่งขึ้นนะ นะครับ ผมอยากให้ทุกท่านนะครับ มาลองสัมผัสรถจริง ๆนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของจอเนาะเป็นแท็บเล็ต อ่ะ ที่พิเศษอีกอันนึงนะครับ ก็คือในส่วนของจอแท็บเล็ตนะครับ ขนาดใหญ่แบบนี้เนาะ แยกกับ จอด้านหน้านะครับ แยกกันเลยนะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับ เราเพียงแค่ปล่อย hotspot เข้าไปในเครื่องนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเสียบหูฟังฟังเป็นแบบส่วนตัวได้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Android นะ โหลดแอปอะไรเพิ่มเติมมาดู YouTube Netflix อะไรได้ปกติเลยนะครับ ทำให้แบบเวลาเดินทางไกลๆเนี่ย มันจะผ่อนคลายได้ไม่ ไม่ไม่เบื่อนะ เวลาเราเดินทางไกลนะครับ อันนี้ลูกค้าที่มีเด็กเล็กเนี่ยชอบมากๆเลยสำหรับฟังก์ชันนี้นะที่เราให้มานะ เราติดมาจากโรงงานเลยนะ เราไม่ได้ built in จากข้างนอกนะครับ